ประเทศไทยพร้อมทะยานสู่การเป็นศูนย์กลางการบิน Aviation Hub แห่งเอเชีย ท่านรองนายกพิพัฒน์ รัชกิจ ประกาศประกาศความพร้อมของไทยในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค พร้อมเร่งฟื้นฟูธุรกิจ MRO Maintenance Repair and Overhaul ที่อู่ตะเภาเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการบินที่กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยมีศักยภาพมากมายในการเป็น Aviation Hub ด้วยตำแหน่งที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ ที่เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งได้เปรียบหลายประเทศ อีกทั้งยังเป็นประตูสู่กลุ่มประเทศอินโดจีน เช่นลาว กัมพูชา พม่า และเวียดนาม แต่การจะไปถึงจุดนั้นได้ไทยต้องเตรียมความพร้อมในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อการเดินทางจากทั่วโลก การรองรับผู้โดยสารและสินค้ารวม ถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ทันสมัย ปัจจุบันไทยได้รับการรับรองด้านความปลอดภัย จากการบินจากหน่วยงานระดับโลก เช่น เอฟ เอ เอ Federal Aviation Administration ของสหรัฐอเมริกาและ ไอ ซี เอ โอ องค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานการบินของไทย ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ยิ่งไปกว่านั้น สนามบินสุวรรณภูมิ ยังได้รับรางวัลสนามบินที่พัฒนาดีที่สุด อันดับที่ สาม ของโลกในปี สองพันยี่สิบห้า จาก Skytrax อีกด้วย สายการบินไทยกลับมาผงาดอีกครั้ง หลังจากเผชิญกับวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า สายการบินไทย สามารถฟื้นตัวและกลับมาทำกำไรได้อีกครั้ง และยังมีการสั่งซื้อเครื่องบินใหม่ ถึง แปดสิบ ลำจากบริษัทโบอิ้งซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในการเติบโตของอุตสาหกรรมการบินของไทย สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือการมีศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยาน MRO ในประเทศเพื่อรองรับเครื่องบินจำนวนมากที่จะเข้ามาในไทย หากไม่มีศูนย์ซ่อมโอกาสในการเป็น Aviation Hub อาจไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรคือความท้าทาย การเชื่อมต่อการเดินทางของผู้โดยสารและสินค้าไปยังโหมดการขนส่งอื่นๆ เช่นรถไฟความเร็วสูง High Speed Rail เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ข้อเสนอแนะที่น่าสนใจ ท่านรองนายกได้เน้นย้ำให้สายการบินไทย พิจารณาเพิ่มช่องทางการบินและขยายเส้นทางบินเพื่อรองรับเครื่องบินใหม่ ที่กำลังจะเข้ามาและให้ทอท บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน หาแนวทางในการกระจายสายการบินจากสนามบินที่มีผู้ใช้บริการหนาแน่นไปยังสนามบินอื่นๆ เช่นเชียงใหม่ หรือกระบี่ คุณคิดอย่างไร การพัฒนา Aviation Hub จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างไรบ้าง คุณคิดว่าอะไรคืออุปสรรคที่สำคัญที่สุด ในการก้าวไปสู่เป้าหมายนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย